ว่างเลยไหม
มาดูเทคนิค การตัดเหล็กนะครับผมว่าเข้าฉากดีไหมนะครับผม พอดีเลยครับผม เป๊ะเลย ว่าเข้าฉากเป๊ะไหมนะครับผม เป๊ะเลยนะครับมุมที่หนึ่งนะครับผม มุมที่สองนะครับ เป๊ะนะครับผม มุมที่สามครับผม เป๊ะเลยนะครับ ไปมุมที่สี่นะครับผม เป๊ะเลยนะครับผม โอเคครับผม ภาพโดยรวม